ลบก่อนลบก่อน
ตาทำให้ลูกตาทำให้เอาหลบมาหลบมามันจะโดน
ไป
มันจะโดนมันจะโดน โอ้ยจ้าจ้า
ไปตรงนี้ ไปนะ
จะเอานอนละปิดโทรศัพท์ละไม่ให้ดูละ
เอาเอ๋ เราไป ใส่โลกเอ๋ไป
สวัสดีปีใหม่แล้ว
โอ้ยตะไคร้อย่ามาออกเลย
นี่ออกเอานี่ออกมันจะมี
เอาไปทำบ้านกับเราทำว่าอาจ ด้วย อะไร แต่ทำให้
ได้ไหมนะ
เดี๋ยวไป
จะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะ
อืม
อ๋อ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยมันรูใหญ่มากน้องกินไม่ได้เลยนมอ่ะ ขวดนมหนูรูใหญ่เหรอลูกอ่ะเอานี่ค่ะ
เอาคุณหมอจ้า
เอาคุณหมอเล่นเลยค่ะเล่นคุณหมอเลยเดี๋ยวยายเอาเครื่องมือให้ เอาเครื่องมือคุณหมอให้อ่ะ
โอ๊ยมันหาอะไรลูกเอง
อืม
โอ๊ย แม่ แม่แตน
จ๋า
พ่อทำหักของของหมูเนี่ย
เย่
ฮะ
โอ๊ย
พ่อทำหักของหนูเหรอ
เนี่ยพ่อนี่นม
สร้างกับว่า เอาใส่เองเลย
พี่ เอาเก่งเหรอ เก่งขับแท้ลูกเห็นไหม
เอ๊ะของเล่นเนี่ย
คน ของเล่นมีคุณหมอด้วยนะลูก
โอเค
เล่นเลยค่ะ อืม
เอาเพชรใส่
ขวดนมขวดนี้มัน
เพชร
มันเหมือนใหญ่มันเลยไม่ดูด เอาใส่ใส่ถ้วยจานหน่อยลูก
ก็เปลี่ยนแต่หัวมันตัว
โอ้ยเดี๋ยวแล้วมันไปกี่ม้ากัด โอ้โห ใครเนี่ย
โอ้โห
ใครทำโอเพชรเหรอ
เปลี่ยนครับ โทรศัพท์ใส่
เดี๋ยวตรงไหนอ่ะอยู่ไหนโทรศัพท์เจ้าอ่ะ
เออเออ
โอ้
ตาเล่ ว่า ได้
ได้ไหมเอาเอาใส่ก่อนใส่ใส่เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อนเอาทางนั้นใส่ก่อน อ่ะเช็ดจัดการ
ประกอบหน่อยลูกประกอบอู
ดูดูเดี๋ยวก็รู้ให้หนูประกาศให้
อ๋อหนูประกอบให้อ่ะยกช่วยกันลูกมันหนักโอเคไปฝั่งนู้นลูกไปฝั่งนู้นช่วยกัน
อ่ะมาทางนี้
แม่
จ๋า
หนูจะได้น้ำมันเลย
อ่าอ่าโอเคโอเค
เป็นมาลา
ตาช่วยเลย
อืม
หนักไปลูกอ่ะ
ไม่ไหว น้องเพชรไหวนั่นแหละแต่พี่พลอยไม่ไหว
โอเคเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วค่ะ
ทดสอบ
ทดสอบ let's go
Let's go เลย
<laughs> เอามาคนละอันเลยค่ะ มีคนละเปแล้ว โอ้ แม่แอนสั่งมาให้คนละอัน
กินท้อแล้วกินเร็วกินท้อแล้ว
ตื่นเช้าแล้ว <laughs> อ่าใส่ชุดไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ
ไปโรงเรียนถอยแล้ว นะ ไม่ อาบน้ำ
มันจะรอนอนน้ำเขาได้นะ
อืม หล่อนอน หล่อนอนเขา
น้องอ่านน้องน้องลง
น้องร้องเหรอ
แม่ หนูไม่เอา
<laughs> หนูอยากกินอะไรคะ
หนูอยากกินไอครี
โอ้โห
มพี่หนู
ไอศกรีม
อยาก
นอนตื่นขึ้นมากิน
กินไอครี ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะเราไปอาบน้ำ
อ่ะอ่ะอ่ะอยากกินไอศกรีม
บิว
อุ้ย
ไปกลับแม่เลย
เออ อย่าทำกันนะลูกนะ อืมอย่าทำนะ
มันเป็นคุณหมอ ไปเอาคุณหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายหาก่อนอันนี้ไงเอาไปฉีดยาเลยฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาเลยไปล้างมือก่อนอันไม่ใช่เหรอ
ชาบู
ชาบูเลย
ไอ บู
ไปตัวว่าได้สบู่ว่าได้โอ้ สบู่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่
ขอโทษ
อาจารย์
จ๋า
อาบน้ำไหม
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำให้หน่อยค่ะ
อันนี้ไม่ของอันนี้ไม่ของเธอ
โอ
อันนี้ไม่ใช่ของเองนะ
้ หรอ
นี่ของหนู
หรอคะ
หนูไม่เอา
หนูไม่เอาคนมีแฟนโอ้ย
ใกล้ๆกับตาเลย
จะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ
แม่
หนูไม่เอาไม่ต้องเออ เออเออเออมาหน่อยไอ้ฮิตไอ้ฮิต
เออเออ เจ๊ ไอ้เจ๊ มามามา
อันนี้ก็อันนี้อะไรคะ
มา
เอาตุ๊กตามามาเอาอันใหม่ค่ะอันนี้มันอันนี้มันรูใหญ่อันนี้หนูเอาไปเปลี่ยนหนูไปเปลี่ยนให้แอลไป เอาเอานี่ค่ะอ่ะหนูเดิน เอานี้ไปเปลี่ยนนะแอลนะแอลเปลี่ยนให้หนูหน่อยไปนู่นในครัวในครัว
สวัสดีค่ะ ไปกลับไปชื่อ
คุยโทรศัพท์
หอยครับ
คุยโทรศัพท์แล้ว นอนเลยค่ะ
จ้า
นอนเลย นอนเลยเอาทางน้าแอลอยู่ทางนี้ลูก เอาของหัวนมใหม่หน่อยนะแอล หัวนมมันรูใหญ่เอาทิ้งเลยนี่เอาทิ้งเลยทิ้งขยะเลย เอ เอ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  พี่บีมพี่บีมกวยน้องเร็ว กวยน้องเอเอคนนั้นเร็ว
ยัง
อ่า เอเอเร็ว มือไกวเปล แม่นี่สิเฮเพลงกล่อม เออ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 อู้เจ็บแผล อ้าวเอเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่สิเฮ เพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ ลูกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามไปต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อโคราชบ้านเองเขาใหญ่ เหรอ โอเค ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ๋ไม่เอาก็ได้เดี๋ยวอะไร เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 ไม่บอกก็ได้ ต่อไป เอ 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 มือไฟเปล แม่นี่สิเฮเพลงกล่อม หลับแล้วขันนอนตื่นคำเหมือนจะนอน หลับเรียบร้อยนะคะตอนนี้ ห้องค่ะ เดี๋ยว นอนง่ายกินง่าย หลับแล้ว